มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามากิน ลาบอีกพี่น้อง นะคะ ลาบเดี๋ยวยายจิ๋มสิมาหั่น ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง หนึ่งข้าวเหนียวค่ะ อายถวดถวดด้วยพี่น้อง ต้มเพียค่ะพี่น้อง นะคะ ยายจิ๋มต้มเพียเดือดปุดๆแล้ว ใบหัวเชียงไคร้ อันนี้เลือดเห็นบ่มันเป็นก้อนค่ะ เขาก็สิเอามาหัวเชียงไคร้ไอ้ใบหัวเชียงไคร้มาคั่นค่ะพี่น้อง มันสิได้เข้ม นะคะ เลือดละลายค่ะพี่น้อง เลือดมันละเอียดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ยายจิ๋มก็หั่นแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะเอาเลือดใส่ แล้วก็จะไปแช่ตู้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มจะเอาไปแช่ตู้เย็นกันเด้อค่ะ ใส่เข่าพี่น้อง สีดน้ำใส่จักหน่อย มันจังสิบ่ติดอัน ติดถาดพี่น้องค่ะ ไม่ใส่เขาเขาก็เอาน้ำลูบ อืมเขา เขางามๆเลยพี่น้อง พอเป็นก้อนแล้วพี่น้องเขากันดีแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง อืมมาปรุงกันค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ยายจิ๋มเอาออกจากตู้เย็นแล้ว เกลือค่ะ ใส่เกลือไปจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัว น้ำปลาจักหน่อยค่ะน้ำปลาจักซ้อนเท่านี้แหละ ยายจิ๋มใส่ทัพพีหนึ่งค่ะพี่น้อง เผ็ดได้พี่น้อง <laughs> สไลด์นี่กระลูกโดด เอาลงไปค่ะ เดี๋ยวลูกโดดเอาไปใส่ สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง มากินซกเล็กนำยายจิ๋มค่ะ ถาดบักใหญ่พี่น้องค่ะ มา ข้าวเหนียวห่อนๆ เอาไว้ตรงตานะ เอ้ยอันนี้เป็นต้มขมพี่น้องค่ะ มามามา ปุ่นนะเบิ้งผักนี่ล่ะ มันหลีอยู่ข้างหลังพี่เด้อพี่น้องเด้อ มีหยอดบักกอกมีหยอดไอ้ ผักอี หยังล่ะผักอีหุ่ม <laughs> มา เอ้ยมาแสบๆน้ำกันบักทั่วกับมี่พี่น้องยังช้อนอยู่นั่น ขมดีขนาดพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บค่ะเออพี่น้องนะ เขาเหมือนกัน ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องผู้บ่กินดิบก็ได้ <laughs> เทียม เทียมแก้ม
เก็บลำไยครับ
แดดละพี่น้องมื้อนี้ ขี้ฟ้าบ่มีจักเม็ดเลยหนีล่ะ <laughs> ฝนก็แรง จักเผ็ดจักฮ้อน <laughs> โอ้เผ็ดบัดนี้ ใส่ลูกโดดเข้าไป วันจันทร์ของเราก็จะได้เก็บอยู่ลำไย ส่งไปอีสาน ไปเอาไก่มาไปลูกไป วางอยู่บนโต๊ะ
ไปล้างมือก่อนแม่พีแป๊บนึง โอ้ย
อ่ะนั่งนั่ง ตายเลยพี่น้อง
เคยกินเหรอ เคยป่ะ
ร้านข่อยว่าอยากกินอันนี้ไปซ่านบัดนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา
โคตรแดงเลยอ่ะ ใส่อะไรมาบ้างอ่ะ
เอา เลือด อ่ะ เอาชิมดู เนาะ
เผ็ดอ่ะ
อืม
อืม
เอาขึ้นกับ
ไปดีกว่า
ขึ้นกับไก่ดีกว่า อ่ะ พาหลานกินข้าวพี่น้อง เอา มือนี้ก็ไว้แค่นี้ก็เลิกค่ะพี่น้องคะ พอกันไม่คลิปหน้าฝากก็เลยก็แซ่ก็ติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้องลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ